สวัสดีครับอยู่กับ ผมยงยุทธแก้วน้อยนะครับวันนี้ พาท่านมาดู การปลูกทุเรียนนะครับอืมนี่นะครับ การปลูกทุเรียนก็เป็นเรื่อง ปกตินะครับเขาปลูกกันเยอะ แต่นี่ เป็นการปลูกทุเรียนบ้านนะครับ เป็นการปลูกทุเรียนบ้าน ที่ หลายคนหลายท่านนะครับ คงจำได้ว่า สมัยก่อน ทุเรียนบ้าน ต้นขนาดสองสามคนโอบนะครับ พอทุเรียน พันหมอนทองอะไรมา ดังนะครับทุเรียนบ้านเขาก็โค่น โค่นไปทำไม้ฝาผนังบ้านนะครับ ฉะนั้น ผมก็ สวนกระแสนะครับสวนกระแส ตอนนี้เขาอิดอิดปลูกทุเรียนหมอนทอง ผมก็ ความเชื่อทวนทวนบุคคลนะครับผมก็ มาหันมาปลูกทุเรียนบ้าน ซึ่ง ก็จะปลูก หลายร้อยต้นนะครับ ว่าทุเรียนหมอนทองก็มีแล้วมีหลายร้อยต้นแล้วนะครับฉะนั้น ลองมาดู ลองมาดูนะครับว่าความเชื่อ เพราะ ยังจำได้นะครับสมัยตอนเด็ก เห็นทุเรียน บ้านต้นใหญ่ เวลามีลมพัดแรงๆโอ้โหก็หล่นลงมาฉะนั้นนะครับ การปลูกทุเรียน สวนกระแสนะครับนี่ผมปลูกแล้วนะครับปลูกวันนี้ นี่ทุเรียนบ้านนะครับ ปลูกไม่ค่อยมีหลักการไม่ค่อยได้ตรงแถวตรงแนว ก็จะปลูกประมาณสักเป็นร้อยนะครับตอนนี้ซื้อมาแล้วก็ร้อยกว่าต้น ฉะนั้นนะครับ เพราะว่าอนาคตนะครับ อนาคต ทุเรียนบ้าน ก็เป็นสิ่งที่หายาก เพราะว่า โค่นโค่นหมดหันมาปลูกทุเรียนหมอนทองเพราะ โอกาสที่ทุเรียน ราคา จะถูกนะครับไม่มีอีกแล้วนะครับเพราะว่า เพราะว่า ผู้บริโภคนะครับ เฉพาะชาวจีนอย่างเดียวก็ ประชากรจีนก็พันกว่า พันสี่ร้อยล้านนะครับ ประชากรชาวอินเดียอีก ฉะนั้นนะครับ ถ้าเรามีที่มีทาง ปลูกง่ายๆทุเรียนนะครับถ้าเรา เอาใจใส่นะครับมันก็สามารถ ใช้เวลา หกเจ็ด ปีก็สามารถมีลูกเลยนะครับ นี่นะครับ พาทุกท่านมา ดูนะครับ อีกก้าวอีกก้าวความคิดนะครับ หันมาปลูก ทุเรียนบ้าน นี่แหละครับ วันนี้ sample ปลูก แต่ต้องปลูกร้อยกว่าต้นนะวันนี้ก็ sample ประมาณ ยี่สิบสามสิบต้น นี่ปรับสภาพดินไว้เรียบร้อยนะครับ เอารถไถปรับสภาพดินไว้ ฉะนั้นนะครับ อย่าปล่อยที่ว่างนะครับหันมาปลูกผลไม้อะไรก็ได้นะครับ ไม้ยืนต้นก็ปลูกได้ ไม้ยืนต้นไม่ว่าไม้สักไม้อะไรก็สามารถโค่นได้ และสำคัญที่สุด สามารถเอาไปจำนองกับธนาคารได้ ปลูกไปก็ได้นะครับข้างหลังก็มีไผ่ ไป นะครับ ฉะนั้นนะครับ ข้อมูลดีๆนะครับติดตามได้ครับอยู่กับยงยุทธแก้วน้อยนะครับขอบคุณนะครับ